สวัสดีค่ะ เจอกันกับอัญญาบอนสีนะคะ เจอกันกับแม่ค้า วันนี้วันอาทิตย์ เป็นเช้าที่ค่อนข้างที่จะอากาศดีมากๆนะคะ 2-3 วันที่ผ่านมานี่คือฝนตกแรงนะคะ มีแต่ฝนเนาะไม่มีลม ก็ถือว่าเป็นช่วงเวลาดีๆ ในส่วนของคนรักต้นไม้นะคะ บรรยากาศแบบนี้ อากาศแบบนี้ ต้นไม้หลากหลายชนิดหลากหลายสายพันธุ์ ก็กลับมาเขียวขจีนะคะ พื้นที่โดยรอบเนี่ยเวลาเราขับรถเนี่ยช่วงหน้าฝนจะเป็นช่วงเวลาที่สบายตานะคะ เขียวชุ่มชื่นเนาะ ยังไงก็ฝากนะคะ บอนสีสวยๆ ซึ่งหน้าฝนนี้ก็เป็นฤดูที่บอนสีกลับมามีชีวิตชีวามากยิ่งขึ้นนะคะ เขาก็เติบโตสวยงาม เป็นช่วงฤดูที่เหมาะแก่การสะสมหรือว่าการปลูกไม้ วันนี้แม่ค้าเองก็มีโปรนะคะ จัดโปรให้ครั้งที่ 3 รอบที่ 3 ในรอบของโปรเคลียร์ตู้ลูกไม้ ลูกไม้คือไม้ที่แม่ค้าเพาะมาจากเมล็ดของบอนสี ทั้งหมดเป็นไม้ที่ยังไม่มีชื่อ อยู่ในกระถาง 4 นิ้ว EP นี้แม่ค้าจะเคลียร์ตู้นี้นะคะ ถ่ายให้ดูภาพรวม ตู้นี้ทั้งหมดแม่ค้าจะถอดออกจากกระถาง 4 นิ้ว ทำการห่อตุ้มดิน save ราก save ตุ้มดินนะคะ รวมถึง save ใบให้เป็นอย่างดี กรณีถอดออกจากกระถาง ขอคุณลูกค้าที่เข้าใจธรรมชาติของบอนสีนะคะ รับได้ดูแลเป็นต้นไม้อาจมีเหี่ยวเฉา มีช้ำน้ำบ้างนะคะ ใบไหนเหี่ยวใบไหนเฉา ตัดใบนั้นทิ้งไปปลูกลงดินนะคะ หรือว่าปลูกเป็นฟอร์มกอจะใส่กระถางใหญ่ หรือว่าจะปลูกลงแปลงนะคะ ปลูกประดับ หลายท่านอยากทำการทดลองเลี้ยงดูบอนสีนะคะ ซึ่งช่วงเวลาที่ผ่านมายังไม่กล้าที่จะทำการสั่งซื้อนะคะ ก็ซื้อไปในราคาเบาๆ ทั้งหมดจะอยู่ในกระถาง 4 นิ้วแม่ค้าทำการถอดออกจากกระถางนะคะ ขออนุญาตยกหยิบให้เนาะ ให้กันที่ราคานะคะ ตุ้มดินละ 15 บาท ค่าจัดส่งขออนุญาตชี้แจงในเรื่องของค่าจัดส่ง ค่าจัดส่งนะคะ เป็นแบบเหมาเหมาคิดแบบต่อรอบของการจัดส่ง ค่าจัดส่งเหมาเหมานะคะ ไม่ว่าจะทำการสั่งซื้อมากน้อยแค่ไหน เราก็ทำการจัดส่งให้ทั่วประเทศ อัญญาบอนสีใช้ขนส่งไปรษณีย์ไทยทำการจัดส่งด่วนให้แบบ EMS คุณลูกค้าที่อยู่ภาคเหนือกลางอีสาน รอต้นไม้ 1-2 วันนะคะ ในส่วนของคุณลูกค้าที่อยู่ภาคใต้พื้นที่ห่างไกล อาจจะรวมไปจนถึงเขตท่องเที่ยว อาจจะต้องรอต้นไม้ตั้งแต่ 3-5 วัน นานเกินกว่าที่แม่ค้าแจ้งไปแจ้งกลับมาที่อัญญาบอนสี เราจะทำการติดตามทวงถามสถานะในเรื่องของการจัดส่งให้อย่างเร่งด่วนนะคะ ช่วงนี้การจัดส่งการขนส่งต้นไม้ไปถึงบ้านคุณลูกค้า การเดินทางกับขนส่งนะคะ หลังจากที่เรามีการฝากไปรษณีย์เพื่อที่จะนำไปจัดส่งให้กับคุณลูกค้าถึงหน้าบ้านนะคะ คุณลูกค้าหลายท่านแจ้งมาต้นไม้สดชื่นดี เนื่องจากว่าหนึ่งและองค์ประกอบนะคะ ขนส่งไปรษณีย์ก็ถือว่า มีการดูแลต้นไม้ในระดับหนึ่งนะคะ อากาศ ช่วงนี้อากาศเย็นนะคะ เป็นช่วงที่ฝนตกเนาะต้นไม้ก็จะไม่เหี่ยวไม่เฉา หลายท่านนะคะ ที่แจ้งมาต้นไม้ไปถึงบ้านคุณลูกค้าสดชื่นมากๆนะคะ อันนี้ก็ต้องกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงที่ได้แจ้งข่าวกัน ยังไงมีข้อผิดพลาดประการใดนะคะ หลายๆสิ่งหลายๆอย่าง แจ้งกลับมาเราน้อมรับนะคะ แล้วก็นำข้อบกพร่องต่างๆมาแก้ไขนะคะ พยายามพัฒนาให้ดียิ่งยิ่งขึ้นไป คุณลูกค้าอยากทดลองนะคะ เลี้ยงในส่วนของบอนสีฟอร์มกอ EP นี้แม่ค้าก็มาเคลียร์ตู้นะคะ จัดโปรให้ในราคาตุ้มละ 15 บาท 1 ตุ้มนะคะ 1 ตุ้มหน้าตาเป็นยังไง เดี๋ยวแม่ค้าจะยกให้ดู แบบนี้นะคะ 1 กระถางจะมีมากกว่า 1 ต้น จะมีกี่ต้นใน 1 กระถางนะคะ แม่ค้าก็จะถอดออก แบบนี้เรียก 1 กระถาง และก็จะทำการถอดออกจากกระถางนะคะ ไม่ได้แยก แต่ละกระถางมีกี่ต้นแม่ค้าก็จะถอดออกและทำการเขย่าดินนะคะเขย่าดินออกเนาะแล้วก็ทำการจัดส่งให้กับคุณลูกค้า แบบนี้เรียก1ตุ้มนะคะ อันนี้คือ1ตุ้ม15 บาท และถ้าคุณลูกค้านะคะ สั่งซื้อ2กระถางนี่อันนี้เป็นกระถางที่2นะคะ จะมีกี่ต้น แม่ค้าจะถอดออกจากกระถาง อันนี้คือตุ้มที่2นะคะ กรณีที่คุณลูกค้าสั่ง2กระถาง ก็จะได้เป็นเซตแบบนี้ไปนะคะ ประมาณนี้นะคะ ในส่วนของ การถอดออกจากกระถางเนาะ ภาพรวมของ EP นี้นะคะ ก็จะอยู่ประมาณนี้ การเตรียมตัวในส่วนของคุณลูกค้าที่ทำการสั่งซื้อลูกไม้ห่อตุ้มนะคะ แม่ค้าอยากให้เตรียมในส่วนของวัสดุปลูกเอาไว้ล่วงหน้านะคะ รวมถึงภาชนะหรือว่ากระถาง หรือว่าบริเวณพื้นที่ต่างๆที่จะเอาไปลงปลูกนะคะพอต้นไม้ไปถึงบ้านคุณลูกค้าก็สามารถแกะออกลงปลูกได้เลยนะคะปลูกเสร็จแช่น้ำท่วมๆกระถางนะคะขังน้ำเอาไว้เนาะสักประมาณนะคะหนึ่งคืนพอตื่นเช้ามาเนี่ยต้นเขาจะตั้งตรงแล้วก็จะแข็งแรงทำฟอร์มขึ้นมาใหม่นะคะตั้งตรงสวยงามบอนสีเนี่ยเป็นไม้ที่ค่อนข้างจะปรับตัวได้ดีมากๆเข้าสู่นะคะสภาวะพื้นที่สิ่งแวดล้อมในแต่ละพื้นที่ได้ค่อนข้างที่จะดีเยี่ยมนะคะแม่ค้ามองว่าเขาเป็นไม้ที่ปรับตัวเก่ง ไม้เมล็ดเขาจะเป็นนะคะบอนสีที่สร้างหัวสร้างกอเร็วนะคะแม่ค้ามองว่าแต่ละกระถางเริ่มมีหัวกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะแบบนี้คือเอาไปปลูกต่อได้เลยลูกค้าอยากได้กี่กระถางอยากได้กี่ตุ้มนะคะก็แจ้งคุณพ่อค้าได้ที่เบอร์ 0876115169 เบอร์นี้จะเป็นทั้งเบอร์โทรเป็นทั้งไลน์ทักทายสอบถามรายละเอียดอื่นๆเพิ่มเติมกันเข้ามาได้นะคะ ไม้ในรอบนี้ขออนุญาตทำการจัดส่งนะคะในวันจันทร์เนาะเนื่องจากว่าวันนี้ที่แม่ค้าลงนี้เป็นวันอาทิตย์ ไปรษณีย์ในส่วนของขารับเนี่ยหยุดนะคะแต่ว่าขานำจ่ายก็ยังคงนำจ่ายให้กับหน้าบ้านคุณลูกค้านะคะเป็นปกติเป็นประจำ ยังไงก็ฝากนะคะหน้าไม้สวยๆเป็นโปรเคลียร์ตู้ให้กันในราคาเบาๆกรณีไม้ห่อตุ้มดินนะคะตุ้มละ15 บาทแม่ค้าขออนุญาตเลือกให้นะคะแต่ถ้าคุณลูกค้าอยากทำการคัดหน้าไม้คุณพ่อค้าจะมีลงให้ในราคากระถางละ35 บาท3กระถาง100นะคะกรณีนั้นคุณพ่อค้าจะยกให้ดูทีละกระถางทำการคัดเลือกทำการจิ้มกระถางที่ต้องการได้เลยแต่ว่าแบบนี้นะคะขออนุญาตนะคะดึงคละกันไปให้เนาะเดี๋ยวคุณตานะคะจะพยายามคะหน้าไม้ไปให้คุณลูกค้าอีกทีหนึ่ง ในส่วนของดินปลูกบอนสีนะคะเดี๋ยวแม่ค้าขอแชร์ในส่วนของสูตรดินที่เราใช้อยู่นะคะก็จะร่วนซุยประมาณนี้นะคะแบบนี้คือฝนตกเนาะเขาก็จะมี น้ำชุ่มๆขังๆนะคะจริงๆแล้วแบบนี้คือดีมากๆนะคะให้ร่วนซุยแบบนี้เนาะวัสดุนะคะหลักๆก็จะเป็นใบก้ามปูหลายท่านที่ไปเก็บใบก้ามปูมานะคะเอาวัสดุใบไม้ที่มีอยู่รอบตัวนะคะ ใบก้ามปูเก็บมาแล้วแช่น้ำขังเอาไว้ท่วมๆเลยนะคะแช่น้ำไว้สัก2 วัน 2 คืน เทน้ำตรงนั้นทิ้งนะคะน้ำที่ได้ก็จะมีลักษณะเหลืองอมน้ำตาลมีกลิ่นเหม็นนะคะเนื่องจากว่าน้ำยางต่างๆของใบไม้เนี่ยเขา ออกมาเนาะแบบนั้นคือเททิ้งไปได้เลยนะคะแล้วใบก้ามปูนำไปหมักต่ออีกสักประมาณ 1-2 เดือนคำว่า 1-2 เดือนนะจริงๆแล้ว1 เดือนก็สามารถนะคะนำมาใช้ต่อได้แล้วเนาะแต่ด้วยบางทีคือนะคะสภาพภูมิอากาศหรือว่าบางทีก็อยู่ราวๆ 1-2 เดือนก็สามารถนะคะนำออกมาผึ่ง นะคะ ผึ่งแดดผึ่งลมไว้เนาะช่วงนี้ไม่ค่อยมีแดดนะคะ ก็อาจจะมาผึ่งๆเอาไว้สักประมาณ 1-2 สัปดาห์นะคะ หลังจากนั้นก็นำมาผสมกับหน้าดิน หน้าดินเนี่ยเราเลือกหน้าดินที่ร่วนซุยนะคะ ไม่จับกันเป็นก้อนไม่เหนียว ใต้ต้นไม้ต่างๆนะคะ ได้ยิ่งดีเนาะนำตรงนั้นมาผสม แม่ค้าอยากจะแนะนำในส่วนของใส่ใบมะขามนะคะ หรือว่าถ้าใบมะขามไม่มีก็ใช้ใบไผ่นะคะ เอามาผสมเนาะจะช่วยในเรื่องของการกัดสีนะคะ เราไม่ผสมเยอะเอาแค่ประมาณพอดีนะคะ พอดีพอเหมาะเนาะ แบบเนี้ยเนี่ยค่ะ ก็จะเห็นมีใบมะขาม ปนๆให้อยู่นะคะ แต่หลักๆ แล้วโดยส่วนใหญ่เนี่ยแม่ค้าจะเลือกใช้ใบมะขามก่อน ถ้าเป็นใบไผ่นี่คือเขาจะยาวเนาะบางทีเขาเหนียวไม่กรอบนะคะ เราปลูกไม้เล็กก็อาจจะมีเก้งก้าง หลังจากนั้นก็นำมาผสมกันนะคะ ผสมกันแล้วให้เขาร่วนซุยแบบนี้ แบบนี้ก็สามารถที่จะปลูกบอนสีได้สวยงามนะคะ ยิ่งดินร่วนซุยมากเท่าไหร่ บอนสีเป็นไม้ที่รากเยอะนะคะ แล้วก็การหาอาหารนะคะ ค่อนข้างที่จะดีมากๆนะคะ เราเลยต้องใช้ดินที่นะคะให้มันเป็นประมาณนี้ สนใจกี่กระถางก็แจ้งกันเข้ามาได้นะคะ EP นี้นะคะแม่ค้ามาสั้นๆ เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ใน EP หน้านะคะ เดี๋ยวจะลงทั้งไม้กระถาง 4 นิ้วกระถาง 6 นิ้ว แล้วก็กระถาง 8 นิ้ว ให้ทำการคัดเลือกไปสะสมอีกครั้งหนึ่งนะคะ สุขภาพร่างกายสมบูรณ์แข็งแรงนะคะ ช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงดูแลรักษาสุขภาพด้วยนะคะ เจอกันใหม่กับอัญญาบอนสีได้ใน EP หน้า สวัสดีจ้า